ร้านฮะเซ้งเป็ดย่างของที่เนี่ยจะเป็นเป็ดน้ำผึ้งเนื้อนุ่มหนังกรอบไม่คาว เป็ดจะหอมไม่แห้ง ยิ่งจัดมาในจานเรียงกันสวยงามเนี่ยยิ่งดูน่ากินครับ ส่วนหมูแดงหมูกรอบหนังเกรียมๆเป็นสูตรโบราณด้วยวิธีการย่างครับ
อันนี้ข้าวหน้าเป็ดย่าง
ย่างกำลังดีเนื้อจะนิ่มๆหอมๆจากการย่างจัดเรียงมาบนจานเนี่ยน่ากินมากเหมือนกันครับ
นี่ เป็ดย่างหมูกรอบ
ยิ่งเป็ดย่างกับหมูกรอบเนี่ยราดด้วยน้ำราดของทางร้านเนี่ยยิ่งทำให้ดูฉ่ำดูน่ากินยิ่งขึ้นครับน้ำราดของที่เนี่ยเนื้อจะไม่เหนียวกลิ่นหอมเครื่องเทศรสออกหวานเค็มนำแต่ว่าไม่มากนะครับกำลังดี
ไอ้แม็ก เหล้าเก๋าคืออะไรวะ เหล้าเก๋าคืออ๋อเกาเหลา เหี้ยเหล้าเก๋า เหี้ย ครับ
ถ้าได้กินตัดด้วยกับน้ำจิ้มซีอิ๊วดำ
มาก่อนเที่ยงคนก็จะน้อยหน่อยนะ
ราดพริกเยอะๆฉ่ำๆเนี่ยผมว่าอร่อยเลยครับ
ไปกวนตีนเขาอะ
ยิ่งเพิ่มความนัวกลมกล่อมในรสชาติอร่อยครับ ต้องลองร้านนี้เมนูดังๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ ไม่ว่าจะเป็นราดข้าวมาเป็นกับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ยังมีเมนูต้มๆ
ได้เลย
อย่างเช่น เป็ดตุ๋นฟักมะนาวดอง ต้มมะระ และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ ต้องลองกันดูเองนะครับ วันนี้เราจะไปกินเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบอร่อยๆที่ไหนกันดีไปตามไปดูกันครับ เช้านี้เรารวมตัวกันเพื่อไปช่วยขนของบ้านพี่ตั้มครับ เริ่มคนแรกเลยพี่ทัศน์พี่แม็กพร้อมแล้วเราก็ช่วยกันแพ็คของขึ้นบนรถของพี่ตั้ม
เฮียมึงนั่งในรถเปิดแอร์ไอสัตว์
ร้อนเนาะข้างนอก โอ้ ทำอะไรกันข้างในเย็นๆก็ไม่ทำ
มาถึงแล้วครับร้านฮะเซ้งเป็ดย่างสาขาร่มเกล้าก่อนทางแยกใหญ่ที่จะเลี้ยวเข้ามอเตอร์เวย์พัทยาครับร้านนี้ทางเข้าค่อนข้างที่จะแคบ แต่ว่าบริเวณภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางครับ ที่จอดมีหลายมุม หากมาช่วงก่อนเที่ยงคนก็จะน้อยหน่อยเราก็สามารถที่จะจอดในมุมใต้ร่มต้นไม้ได้ครับ
อ้าววันนี้เรามากับฟอร์ดเรนเจอร์ ผมพี่ตั้มครับ
สบายๆเย็นๆติดริมๆได้เลย
ไป
แต่ถึงแม้ว่าที่จอดจะเยอะก็ตามแต่นะครับ แต่ถ้าเผื่อมาในช่วงของวันหยุด
เจอแรปเจอร์
แล้วก็มาในช่วงของตอนที่พีคๆเนี่ยที่จอดรถก็เต็มเหมือนกันคนก็จะเยอะแน่นครับผม
เยี่ยว
ร้านนี้ดังๆเลยนะครับ ก็จะเป็นข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง บะหมี่เป็ด บะหมี่หมูแดงหมูกรอบ ต้มเป็ดมะนาวดอง ต้มมะระหมูสับและอื่นๆอีกเยอะลองดูใน
สั่งไปจานเลยนะหรือว่าเป็นการใครจานมัน
รายการเมนูดูนะครับ เยอะจริงๆ วันนี้ผมขอลองท้องสบายๆด้วยข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบพิเศษนะครับ คราวหน้าผมจะมารีวิวเมนูอื่นๆกันครับ ก็ลองดูสิครับว่าทางร้านจัดจานมาเป็ดย่างกับหมูกรอบเนี่ย จัดจานมาดูน่ากินมาก แล้วราดด้วยน้ำราดของทางร้านเนี่ยฉ่ำๆแล้วเราก็มาราดด้วยซอสซีอิ๊วดำใส่พริกไปหน่อย น่ากินจริงๆครับ ลองดูสิผมยังหิวเลยเนี่ย แค่ดู ส่วนนี้น่าจะเป็นเกาเหลารวมครับ ของเพื่อน ของพี่ตั้มส่วนนี้น่าจะเป็นของพี่ทัศน์ก็คือเกาเหลาหมูกรอบครับ
ครับไปลองดูกัน
ก็ดูสิครับ หมูกรอบในแต่ละคำเป็ดในแต่ละคำที่ผมกินเข้าไปกินเข้าไป แต่ละคำมันฉ่ำมันอร่อย มันลงตัวมันนัวเค็มหวานอร่อยจริงๆครับ ร้านเนี้ยผมแนะนำนะครับว่าต้องมากินกันครับ สามารถติดตามผมได้ใน Facebook Instagram YouTube TikTok Google ในชื่อของ noopstudio ครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เนี่ยบรรยากาศที่จอดรถอ่ะมันเจ๋งจริง
อ๋อพิกัดร้านอยู่ในคำอธิบายของ YouTube นะครับ เปิดเข้าไปดูได้ครับ